ทำไมมาอยู่นี่อ่ะ มึงไม่ต้องไปช่วยงานที่สโมอะ
ไอ้ฝน ฝน
อะไรเป็นอะไร
กูไม่อยากไปสโมแล้วอ่ะ
ตลกละ
พูดจริงนะเว้ย
ไม่ได้ดิ มึงเป็นเด็กทุนนะเว้ย มึงต้องเก็บชั่วโมงดิ
ใช่อ่ะ ถ้ากูไม่ไปกูจะโดนหักคะแนนปะวะ
อะไรของมึงเนี่ย ตกลงเป็นไร
ช่วยกูด้วยนี่
ตกลงเป็นอะไร
ว้า
เอ้า
ทำไงแล้ววะ
เออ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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็นก่อนงั้นไปเลยปะ ลุก เอ้าถือน้ำไปด้วย
เอ้า มันไม่เข้าสโมเหรอ เป็นอะไรของมึงเนี่ย
เธอ ให้กูอยู่กับมึงที่นี่นะ
เออเออ
อืม